สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านเลยครับผมเนาะก็จะมารีวิวครับผม ตัวนี้ครับผมก็ก่อนอื่นเนาะ ฝากขอบคุณทางอุบลครับผมเนาะ FC เพิ่นส่งมาให้ดูว่าใช้ดีครับผมเป่าจนพังนะครับ คืนหนึ่ง50ตัวครับนะ ก็ฝากขอบคุณครับ FC ทางอุบลครับผมเขาเรียกว่าที่เป่าหนู หรือบั้งเป่าหนู หนูพุกหนูนาบ้านเรานี่แหละครับนะ FC วิธีการใช้ครับผมวันนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้ครับผม การใช้งานจริง ๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือทำเสร็จใหม่ๆครับมาลองเสียงดูครับ FC นะครับผม50ตัว เป่าจนพังครับผมเนาะ FC ทางอุบลเอามาดูครับว่าเป่าอย่างไรครับผมนะเริ่มแรกครับผม กำให้เสียงอยู่ในกำมือนี่ครับ แล้วก็ดูดนะครับนะใช้วิธีการดูดหรือเป่าครับผม นะครับเราจะดูดก่อนเทสเสียงครับ ว่ามันจะเสียงยังไงนะเราถึงจะดูดได้ครับผม วิธีการใช้งานก็คือดูดครับนะนี่ครับ ลักษณะการกำครับผม เราจะเล่นตรงนี้เป็นกล่องเสียงที่มือเลย นะ กำเข้าไปเราชอบเสียงนี้ใช่ไหม เราก็เป่าดูดต่อเลยครับถ้าเป่านะเป่าอีกก็จะเสียงหนึ่ง อันนี้เป่าอันนี้ดูด นะครับ นี่ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ วิธีเป่าวิธีการใช้งานครับผม แล้วก็จะมาเล่นลูกเล่นที่ว่าเขาวิ่งไล่กันนะครับมาดู นะครับอันนี้คือดูดครับนะ บางต่อไป นี่นะคนละอันนะครับนะ เสียงก็คล้ายๆกันครับผมเพราะว่าทำเหมือนกัน นะครับ นี่คือการดูดครับผมถามว่าเป่าได้ไหมได้ครับผมอันนี้วางนะครับวางเป่าตัวนี้ครับ นะครับ นะครับ ดูด นะครับอยู่ที่การปรับครับผมว่าจะเอาเสียงใหญ่เสียงเล็กอยู่ที่ มือแล้วครับผมกำให้เป็น แบบว่าเป็นกล่องเสียงไปเลยไม่ต้องแน่นนะนะเนี่ยเวลาแล้วก็กำเปิดกำเปิดแล้วเอาหัดก่อนครับ ดูดเอาไปดูดก่อนครับ นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผมนะ ก็สอบถามได้ครับผม วิธีการใช้งาน เขาเรียกว่าบั้งเป่าหนูหรือที่แอ่วหนูพุกหนูนาครับผมเนาะวิธีการใช้งานครับผม รีวิวให้ FC ครับเพิ่นถามมาว่าใช้อย่างไรครับผมก็รีวิวให้ดูครับผม ก็จะประมาณนี้นะ FC สุดยอดเลย FC บอกว่าสุดยอดเลยทางอุบลบอกสุดยอดเลยครับนะ ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วครับผม FC เนี่ยขึ้นอยู่กับเราปรับมือครับ นะครับ อีกบั้งหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม FC เอาลองไปเป่าดูครับ ใช้ดูดครับผม จะเร็วกว่าเป่าครับผม นะวิธีการใช้งานครับผม แถวบ้านเขาเรียกว่าบั้งครับเป็นบั้งเนาะบั้งแถวอีสานเขาเรียกว่าบั้งเป่าหนูหรือที่แอวหนูพุกหนูนาครับผมใช้ได้เลยเอาฝากขอบคุณ FC ครับผม ทุกท่านเลยครับผมเนาะนะ ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม